นึ่งข้าวเหนียวค่ะ แล้วแต่สารพัด Wilaiguyสิใส่นะคะ อันนี้ Wilaiguyเอา เขาเรียกอีหยัง เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง หม้อนึ่ง Wilaiguyบ่มีหม้อนึ่งคือบ้านเฮาเนาะค่ะ Wilaiguyก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ เห็นบ่ แช่ข้าวเหนียว แล้วก็เฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะนี่ ไผที่อยู่ต่างแดน บ่มีหม้อหวดหม้อนึ่งก็เฮ็ดแบบนี้นะคะ เอาหม้อมาใส่เนาะค่ะ แบบนี้เลย ง่ายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguyเมียฝรั่งต่างแดนเช่นเคยนะคะ เสื้อเก่าค่ะ Wilaiguyเฮ็ดคลิปไว้ เพราะว่าช่วงนี้จะมีอาการไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ Wilaiguyก็เลยเฮ็ดคลิปไว้นะคะ สำหรับมื้อหน้านะคะ มื้อนี้ Wilaiguyก็สิมาตำแตงอีกแล้วค่ะ ตำแตง บ่เบื่อบ่ มันง่ายค่ะ มันง่ายแล้วก็มันหาง่าย <laughs> มันง่ายแล้วก็มันหาง่าย นี่ Wilaiguyจะมาตำบักหุ่งน่ะ ก็มันอยู่ไกลค่ะ Wilaiguyก็เลยบ่ทันได้ไปซื้อ เอาง่ายๆ ว่าประหยัดไปก่อนเนาะ เพราะว่าบักหุ่งมัน การเดินทางกับสิไปซื้อบักหุ่งก็ต้องซื้ออย่างอื่นนำจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวเก็บเงินไว้สิส่งให้ทางบ้านค่ะ นั่นแหละ จ่มเขาได้ก็สิส่งให้เขาคือเก่าแหละค่ะ มันทนบ่ได้ค่ะ มันทนบ่ได้ <laughs> ไผเป็นคือ Wilaiguyแน่ มันทนบ่ได้ดอกค่ะ เว้าไปจ่มไปก็พอได้แค่ระบายส่ำนั้นแหละค่ะ เว้าไปก็สงสารเขาคือเก่า ให้เล็กให้น้อยก็ส่งเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ได้พอระบาย ได้พอเว้าส่ำนั้นแหละค่ะ แต่ก็อยากให้เว้าให้เขาฮู้แน่เนาะค่ะเนาะ เว้าให้คนที่ว่าเขาบ่เข้าใจ เว้าให้เขา คนที่ว่าเขาบ่รู้ว่าคนไทยอยู่ เมียฝรั่งอยู่ต่างแดนนี่เป็นแบบใด ความรู้สึกเป็นแบบใดสำหรับบางคนนะคะ Wilaiguyบ่ได้เว้าทุกคนเนาะค่ะ บางคนเขาหาได้ เขาหยังเขาก็ภูมิใจในตัวเจ้าของ บ่มีไผบ่อยากส่งเงินซอยเหลือทางครอบครัวทางเมืองไทยดอกค่ะ ถ้าเฮาหาได้ เฮาบ่มีภาระอิหยังมากมาย เฮาก็อยากให้ เฮาก็อยากซอย เฮาก็อยากให้เขามีความสุขคือกันกับเฮาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ คันเว้าไปเด้อเขาเจ้าสิว่า มึงอยู่ดีกินดี แต่ทางนี้คือบ่ส่งมาให้ ก็สามีเพิ่นซื้อให้กินเนาะค่ะเนาะ สามีเพิ่นซื้อให้กิน เพิ่นซื้อให้อยู่ ก็จักสิว่าจั่งใดแม่นอยู่บ่คะ แต่ให้เอาเงินส่วนหนึ่งที่เขามาซื้อกับข้าวกับน้ำให้เฮา มันก็หลายแล้วค่าใช้จ่ายอยู่นี่ เขาก็อยากให้เฮาอยู่ดีกินดี แล้วก็สิแบ่งเอาไปให้ทางพุ้นอีก มันก็สิยากแหน่จักหน่อยนะคะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ อีกแล้ว Wilaiguyก็ได้นี่ค่ะ Wilaiguyซื้อกระติกน้อยมาค่ะ อันนี้ราคาเพิ่นเอาแต่ค่าส่งเอาแต่ค่าส่งมาเพิ่นว่าก็ตาฮักดีค่ะคันใส่นี่วิไลนึ่งข้าวไว้แล้วสิเอามาใส่นี่พูนๆเนาะค่ะสิมาใส่พูนๆก็น่ารักดีน่ารักดี แต่ว่าคราวหน้าได้สิซื้ออันใหญ่อีกจักน้อยหนึ่ง <laughs> ก็น้อยแน่น้อยแฮงในอยู่นี่ค่ะนี่แต่ก็โอเค มันหายากเนาะค่ะอยู่นี่มันหายาก Wilaiguyเคยไปเบิงอีกอยู่บ่องหนึ่งก็บางเทื่อแพงนะคะ ฝาก็ขายต่างหากร้านจีนน่ะ ฝาก็ขายต่างหาก ไอ้ตัวนี่ก็ขายต่างหากขายคนละอย่างบ่ได้ร่วมกันจังซี่นะคะขายแยก <laughs> โอ้ย โอ้ย ดูสิเครียดเยอะทุกข์ใจเยอะตีนกาเริ่มขึ้นแล้วต้องบำรุงตัวเองเสียแล้วบำรุงตัวเองด้วยปลาร้านะคะปลาร้า ผุ่นได้เพิ่นบำรุงตัวเองด้วยปลาร้า เว้าไปหลายมันก็ทุกข์ใจหลายมื้อ Wilaiguyสิมาให้เบิ่งว่า พูดถึงว่าอาหารเหม็นๆเนี่ยสามีเว้าจังใดลูกเว้าจังใดแน่อยู่บ่เว้าถึงว่าใหม่ๆกับแฟน Wilaiguyนี่เพิ่นก็ เพิ่นเห็นมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนาะค่ะว่า Wilaiguyกินใหม่ๆเพิ่นใหม่ๆที่รู้จักกันน่ะเพิ่น เมาเนาะเพิ่นเมาเฮาให้กินอีหยังเพิ่นก็กินหมดได้ค่ะเพิ่นบ่เคยซิมอีหยังเพิ่นก็ซิมเพิ่นอยากให้เฮาน่ะ อันฮักเพิ่นเนาะอยากให้ Wilaiguyนั่นมักเพิ่นเพิ่นก็กินก๋วยเตี๋ยวกินนั่นกินนี่กินหมดได้ค่ะกินแมงกินไอ้ Wilaiguyแมงทอดน่ะ Wilaiguyซื้อแมงทอดมากินเพิ่นก็กินได้ค่ะเอาให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินบัดพ่อเพิ่นเซาเมาเพิ่นบอกว่าข่อยจำบ่ได้แต่เพิ่นก็กินคือเก่าเด้แต่ลูกชาย Wilaiguyเนี่ยเคยไปเมืองไทยลองซิมอยู่เพิ่นบ่ย้านเลยแต่ลูกสาวบ่เอาแต่เรื่องอัน ปลาแดกเหม็นๆนี่ ลูกชายนี่จะเป็นอีหยังที่เว้าอยู่ตลอด ว่าบ่มักว่าเหม็นแต่ว่าลูกสาวนี่ก็คือตามใจแม่เหม็นใดก็ต้องทนเหม็นใดก็ย่างหนีจังซี่นะคะแต่ลูกชายนี่สิจ่มอยู่ตลอดข่อยเหม็นข่อยเหม็นเดี๋ยวนี้บ่เว้าแล้วล่ะค่ะก็คือคันสิเว้า Wilaiguyเคยบอกเพิ่นว่าเวลา Wilaiguyสิกินหยังอย่ามาเฮ็ดหน้าตาแบบนี้ Wilaiguyว่าจังซี่มันเสียมารยาท <laughs> เหม็นใดเจ้าก็ย่างหนีเจ้าอย่ามาเฮ็ดหน้าตาแบบนี้ให้คนอื่นเขามันเป็นอาหารของข่อย Wilaiguyเว้าบอกเพิ่นเนาะเว้าบอกลูกชายมันเป็นอาหารของข่อยเจ้าอย่ามาเสียมารยาท <laughs> Wilaiguyบอกลูกชายจังซี่พอมาช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มบ่ค่อยเว้าแล้วค่ะแล้วก็เพิ่นก็บอกว่ามันเหม็นบอกพ่อเพิ่นจั่งซั้นซี้พ่อเพิ่นก็บอกว่าเจ้าบ่ชินอยู่ติ <laughs> ก็เลยปล่อยๆไปแล้วเพิ่นก็แบบมาเว้าต่อหน้า Wilaiguyมันเหม็นจังซั่นจั่งซี้เป็นหยังเจ้าคือกินได้มันเหม็นแฮงบางเทื่อเพิ่นย่างเข้ามาเพิ่นก็อู้เหม็นเหม็นเหม็นเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา Wilaiguyบอกหยุด อย่าเปลี่ยนนิสัยนะอย่ามาเฮ็ดนิสัยจังซี่ อย่ามาเฮ็ดนิสัยเสียมารยาทกับคนแบบนี้เจ้าเหม็นเจ้าเหม็นเจ้าก็ย่างหนีเจ้าอย่ามาเฮ็ดต่อหน้าต่อตาข่อยเฮ็ดหน้าแบบนี้ใส่ข่อยข่อยฮู้อยู่ดอกว่ามันเหม็นแต่มันเป็นอาหารข่อยเจ้าก็ต้องรับให้ได้ <laughs> นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ได้สั่ง ปลาแดกนะคะสั่งปลาแดกมาจาก มีพี่อยู่นี่เพิ่นขายนะคะ มีพี่อยู่นี่เพิ่นสั่งมาขายก็สั่งจำกัดแหละค่ะ เพราะว่าเราก็ลงในกลุ่มของ UK เนาะค่ะ ในกลุ่มของ UK ถ้าใครสนใจจังซี่คือจับจองกันได้ แล้วเขาก็จะเอามาให้นะคะ นี่ก็คือปลาร้าแบบนี้นะคะ อันนี้คือสั่งมา มันก็คุ้มอยู่นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 17 ปอนด์ เงินไทยก็อยู่ที่ปอนด์ละ 45 บาทกว่านะคะ Wilaiguyก็บ่ได้นับนะคะว่าเท่าใดก็นับเอาเนาะ ปอนด์หนึ่งก็อยู่ที่ 45 บาทกว่านะคะ 45 บาทกว่าตอนนี้นะคะ อันนี้ 17 ปอนด์ มันก็คุ้มอยู่ดอกค่ะ สิมาบอกว่าแม่ค้าขายแพง จะบอกว่าบ่ตินะคะ บ่ติ เพราะว่าคันเฮาสิคิดว่ามันขายแพง เฮาไปสั่งเอาเอง ไปให้พวกบริษัทเขา ไปจ่ายเงินทางบริษัทเขาเอง เฮาบ่สะดวกแบบนั้น เฮาก็ต้องยอมรับ เฮาก็ต้องแพงได้ คันเฮาสมมุติว่าแพงได้ แต่ว่าเฮาพอใจสิสั่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับของแต่ละอย่าง พี่เพิ่นก็แถมไอ้ของวางสบู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง Wilaiguyสิเอามาให้ อันนี้พี่เขาให้มาซื่อๆ ค่ะ แล้วขาย 3 อัน 10 ค่ะ ขาย 3 อัน 10 จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นบ่ เขาก็จะเอามา นี่ค่ะ เป็นจั่งซี้ เขาก็เอามาใส่กันแบบนี้ นี่ โอเคอยู่นะคะ ใส่สบู่ตรงนี้ จะเบิ่งไอ้นี่แหน่จักหน่อย เพราะว่า Wilaiguyไปวางแต่บ่ทันได้ใส่สบู่ดอกค่ะ นี่ วางตั้งจั่งซี้ น้ำก็สิไหลลงค่ะ สิไหลลงแบบนี้ อันนี้เพิ่นขาย 3 อัน 10 ปอนด์นะคะ 3 อัน 10 ปอนด์ ด้านหลังจะรกๆ หน่อยนะคะ เพราะว่า Wilaiguyบ่มีบ่องไว้ ตู้เย็นเต็มค่ะ ตู้เย็นสงสัยถ้ามีเงิน บอกง่ายๆ Wilaiguyจะหายใจบ่ทั่วท้องค่ะ ว่านอนอิ่มก็นอนอิ่มอยู่ แต่ว่าสงสัยมันจะมีความเครียดความหยังอยู่ในโต ในร่างกายเนาะ ในโตนี่แหละ แต่ว่าบางเทื่อความคิดนี่ก็บ่ได้คิดว่าจะเครียดอีหยังมากมายนะคะ แต่ว่าร่างกายอาจจะเฮาบ่ฮู้โตก็ได้นะคะ เครียดแบบบ่รู้ตัวเนาะค่ะเนาะ ด้านหลังจะรกเลยนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าแฟนไปซื้อกับข้าวมามื้อนี้แล้วตู้เย็นเต็มค่ะ ตู้เย็นเต็ม บ่มีบ่องไว้ อันนี้ก็ผักเพิกก็ไว้จั่งซี้ ตู้เย็นสงสัยน้อยเกินไปค่ะ <laughs> ไอ้มะเขือเทศก็อยู่ข้างนอกอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพยายามจะเอาหยังออกกินก่อน แล้วก็จะเอาเข้าไปนะคะ ก็เลยจะรกๆ แน่ ก็เลยวางไว้นี่ เพราะว่าหม่องอื่นมันก็ โต๊ะตรงนี้ก็เต็มนะคะ ทั้งขนม ทั้งผลไม้ บักม่วงพวกสับปะรดพวกหยังจังซี่ ลูกแพรใหญ่ๆค่ะ เพิ่นไปกับลูกชายตอนเช้านะคะมื้อเช้านี้ Wilaiguyปลุกลูกให้ไปโรงเรียน <laughs> Wilaiguyปลุกลูกให้ไปโรงเรียนแต่ลูกชายบ่มีโรงเรียนมื้อนี้โรงเรียนหยุดไปฮอดโรงเรียนโทรมาบอกพ่อว่าโรงเรียนหยุดมื้อนี้ก็เลย <laughs> เพิ่นก็เลยไปกับลูกชายเพิ่น Wilaiguyก็บ่ไปเพิ่นก็ซื้อไอ้บักม่วง ซื้อบักม่วง ก็ตอนนี้ก็เพิ่นก็โอเคนะคะเพิ่นฮู้ว่าเฮามักกินหยังเนาะลูกสาวมักกินหยังเพิ่นก็ซื้อมาให้ แล้วก็ซื้อแซลมอนซื้อหยังจังซี่มาให้ Wilaiguyนะคะ Wilaiguyก็บ่ได้สั่งดอกใจจริงก็บ่อยากให้เพิ่นซื้อมาหลายเพราะว่า Wilaiguyซื้ออาหารมาหลายค่ะทั้งมาม่าทั้งหยัง แล้วก็อาหารในตู้เย็นก็แช่แข็งน่ะก็ยังหลายเพราะว่าบางช่วงบางเทื่อ Wilaiguyปวดแอวบ่ม่วนก็ Wilaiguyก็จะบ่ค่อยกินนะคะก็กินขนมเล็กๆน้อยๆแล้วก็คือมื้อนึงกินคาบนึงอะจังซี่นะคะเพราะว่าบางเทื่อคันเจ็บแอวเจ็บหยังก็สิมันบ่มีมันก็กินหยังที่ง่ายๆไปค่ะเพราะว่ามันบ่ไหวที่สิเฮ็ดเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะนี่ก็ปลาแดกปลาซิวนะคะเป็นปลาแดกปลาซิวนั่นแหละค่ะก็เลยสิเอามาตำส้มสิเอามาตำส้มเพิ่นก็ซื้อขนมแบบนี้แหละค่ะ ก็ บ่แม่นว่ามีเงินหลายเด้อค่ะแต่ว่าแฟน Wilaiguyเพิ่นจะเป็นคนที่เต็มที่ในการกินกับให้ลูกให้ทุกคนได้เต็มที่นะคะบ่แม่นว่าเฮามีเงินหลายแต่เรื่องการกินเพิ่นจะเต็มที่แน่สิซื้อหยังกินหยังจังซี่เพิ่นก็ซื้อให้ลูกให้ Wilaiguyหมด ไอ้ เรื่อง ในอนาคตเฮาก็บ่ฮู้ดอก เนาะค่ะว่าเป็นจังไดเพราะว่าสมัยนี้ทุกบ่แม่นว่าสมัยนี้ดอกสมัยใดก็ช่าง เฮาเฮ็ดทุกมื้อให้มีความสุขเฮาเฮ็ดทุกมื้ออย่า แบบว่า อย่าไปเคร่งเครียดนำสิ่งที่มาเฮ็ดให้เฮาสะเทือนใจหลายเฮาก็เฮ็ดทุกมื้อให้มีความสุขเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาตำส้มกินเดี๋ยว สิมาตำสิมาลองปลาร้าตัวนี้นะคะลองปลาร้าตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะเปิดดูว่าเป็นยังไงนะคะว่าปลาร้าเป็นยังไง Wilaiguyก็ไปเอาเองค่ะไปเอาเองเพราะว่า บ่อยากมันก็บ่ได้ไกลมากนะคะแต่ก็ดีที่ว่ามันมีคนขายอาหารพวกนี้อยู่ใกล้ๆเนาะ เพราะว่าส่วนหลายเราก็ต้องเสียค่าน้ำมันไปซื้อ แต่โหกลิ่นนะคะกลิ่น เนี่ย จะบอกว่ากลิ่นเนี่ยอลังการมาก สงสัยสิได้เอาออกไปไว้นอกบ้านแล้วค่ะ <laughs> จะบอกว่าข่อยเคยเด้อเคยแบบมี สิเว้าสู่กันฟังเคยที่ว่า ญาติของแฟนเก่า Wilaiguy เนาะ Wilaiguy ขนปลาแดก เขาอยู่คอนโดอย่างดี Wilaiguy ขนปลาแดกมาเป็นกระปุกเลยค่ะขนปลาแดกมาเป็นกระปุกเลยแล้วก็ย่างหา มันเหม็นอีหยังมันเหม็นอีหยังมันเหม็นคืออีหยังนี่เราก็ว่าเนาะ Wilaiguy ก็เลยบอกว่าอาหารข่อย <laughs> อาหารข่อยโอ้ยอาหารจังซี่เลยบ่ อาหารจังซี่เลยล่ะ เดี๋ยวสิมาตำเดี๋ยวสิมาตำส้ม เบิ่งตอนปลาแดกค่ะโอ้โห ตำเสร็จแล้วค่ะตำแตงเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Wilaiguy Channel แหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย